แบรนด์แฟชั่นที่มีเจ้าจระเข้สีเขียวๆนะครับอยู่บนหน้าอกของเสื้อโปโล บนรองเท้านะครับหรือว่าบนชิ้นส่วนต่างๆของแฟชั่น ทุกคนรู้ดีนะครับว่านี่คือสัญลักษณ์ของแบรนด์ที่มีชื่อว่า LACOSTE แต่คุณรู้ไหมครับว่ากว่าจะมาประสบความสำเร็จขนาดนี้ LACOSTE ผ่านอะไรมาบ้าง และเชื่อไหมครับว่าจริงๆแล้ว เจ้าของแบรนด์นี้นะครับไม่มีชื่อหรือว่าไม่ได้มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับจระเข้มาก่อนเลย แบรนด์นี้มีที่ไปที่มายังไง วันนี้จะเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ ผม NopPongsatorn วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนอกห้องเรียนธุรกิจนะครับ เพราะปกติแล้วเวลาที่ผมสอนอยู่ในมหาวิทยาลัยเนี่ยเราก็จะสอนให้นักศึกษาเอาความรู้ไปเข้าห้องสอบใช่ไหมครับ แต่วันนี้ครับเราเชื่อว่าความรู้ธุรกิจดีๆ และมุมมองของคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาน่าจะผ่านอะไรมาเยอะนะฮะ ดังนั้นมันน่าจะเป็นเรื่องดีถ้าเราสามารถถอดบทเรียนแล้วก็เรียนรู้จากเขาได้ ตอนนี้ครับคุณอยู่ในซีรีส์ของเรื่องการถอดบทเรียนธุรกิจจากธุรกิจชั้นนำที่ประสบความสำเร็จครับเพราะเราเชื่อว่าธุรกิจรุ่นพี่เหล่านี้ครับเขาน่าจะผ่านการทำการตลาด การคิดการตัดสินใจอะไรที่มันน่าสนใจ ดังนั้นมันคงเป็นเรื่องดีถ้าเราสามารถที่จะเอามาปรับประยุกต์ใช้กับชีวิต หรือว่าธุรกิจของเราได้นะครับ ฉะนั้นวันนี้ก่อนไปฟังครับอย่าลืมฝากกด subscribe ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกันไว้ด้วย คุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆ ที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนแบบนี้ทุกวันครับ แบรนด์ที่เราจะเอามาเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับนั่นก็คือแบรนด์ LACOSTE ครับที่มีอายุยืนยาวเกือบๆจะ100 ปีแล้วนะฮะเป็นแบรนด์แฟชั่นที่ได้รับความนิยมกว่า 100 ประเทศทั่วโลกครับด้วยคุณภาพของเนื้อผ้าที่สวมใส่สบายนะครับดีไซน์แบบคลาสสิกที่ใส่ไปกี่ปีกี่ปีก็ไม่มีเบื่อครับแล้วก็ดีไซน์ใหม่ๆที่ออกมาเนี่ยโดนใจหลายๆคนกันอย่างยิ่งเลยนะครับแบรนด์นี้ประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้ฮะแต่คุณเชื่อไหมครับว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยมาจากความบังเอิญครับแบรนด์นี้นะครับมีจุดเริ่มต้นมาจากคนที่มีชื่อว่าเลเน่ลาคอสเป็นชาวฝรั่งเศสครับเกิดขึ้นในวันที่ 2 กรกฎาคมปี 1904 ตอนนั้นครับที่เขาเติบโตขึ้นมาฮะเขาเลือกที่จะเดินทางสายอาชีพนะครับในการเป็นนักกีฬา และกีฬาที่เขาชื่นชอบนะครับแล้วก็เล่นมันได้ดีด้วยก็คือกีฬาเทนนิสครับเลเน่ลาคอสนะครับพัฒนาฝีมือมาเรื่อยๆจนได้รับการโปรโมทนะครับการเลื่อนขั้นเข้าไปแข่งในเวทีต่างๆแล้วก็เป็นเวทีที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับและคุณเชื่อไหมครับว่าฝีมือเขานะครับไปถึงขนาดที่เป็นแชมป์โลกถึง 3 สมัยครับในปี 1925 ปี 1927 และปี 1929 ครับนั่นคือการแข่งขันเทนนิสชิงแชมป์โลกที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับและเขายังคงไปชนะเวทีแกรนด์สแลมอีกเวทีหนึ่งนั่นก็คือรายการวิมเบิลดันที่ประเทศอังกฤษก็ชนะด้วยเหมือนกันนะครับเป็นแชมป์เหมือนกันในปี 1925 และ 1928 ครับซึ่งถ้าใครตามข่าววงการเทนนิสนะครับก็จะรู้ว่าแกรนด์สแลมเนี่ยทั่วโลกมีอยู่ 4 รายการครับอีกรายการหนึ่งที่เป็นรายการที่ใหญ่ที่สุดในโลกรายการหนึ่งนะฮะมีชื่อว่า US Open ซึ่งเขาก็ได้รับแชมป์ถึง 2 สมัยด้วยกันครับนั่นก็คือปี 1926 และปี 1927 ครับเรเน่ LACOSTE นะครับกลายเป็นนักเทนนิสที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะฮะแล้วก็เป็นดาวรุ่งพุ่งแรงนะครับที่มีคนจับตามองอยู่เต็มไปหมดเลยครับประเด็นสำคัญคือชื่อของเขาครับหลายคนเนี่ยคาดเดามาก่อนหน้านี้นะครับว่า LACOSTE เนี่ยมันอาจจะแปลว่าจระเข้ในภาษาใดภาษาหนึ่งนะฮะภาษาบ้านเกิดของเขาแต่ที่จริงแล้วไม่ใช่ครับเพราะว่าตอนที่เขาเป็นแชมป์เยอะๆนะฮะในปี 1927 ครับนักข่าวคนหนึ่งครับเป็นนักข่าวในวงการกีฬาเนี่ยตั้งฉายาให้เขาครับว่าเป็นจระเข้แห่งวงการเทนนิสเพราะว่าสไตล์การเล่นของเขาครับที่เป็นการเล่นแบบเข้มข้นนะครับดุดันที่สำคัญคือกัดไม่ปล่อยครับถ้าสมมุติเขาได้แข่งกับคู่แข่งคนไหนแล้วนะครับเขาจะต้อนคู่แข่งคนนั้นฮะจนมุมจนคนคนนั้นเนี่ยไม่สามารถสู้ได้บนสนามอีกต่อไปนี่คือสไตล์การเล่นที่ดุดันของ LACOSTE พอเจ้าตัวเองนะครับรู้ข่าวนี้ครับเขาชอบฉายานี้มากๆครับจนแทบจะเปลี่ยนชื่อตัวเองเป็นจระเข้นะครับแต่ทีนี้ฮะสิ่งที่เขาทำหลังจากนั้นก็คือเขารู้สึกเขาประทับใจกับฉายานี้ครับแล้วก็ไม่อยากให้ฉายานี้เนี่ยอยู่แค่บนข่าวหนังสือพิมพ์อีกต่อไปเขาก็เลยตัดสินใจนะครับว่าจ้างเพื่อนของเขาครับชื่อว่าโรเบิร์ตจอร์จนะครับเป็นศิลปินฮะให้โรเบิร์ตจอร์จเนี่ยช่วยออกแบบสัญลักษณ์ให้หน่อยครับเป็นโลโก้ของจระเข้ครับที่เขาเนี่ยจะได้เอามาปริ้นนะครับแล้วก็เอามาปักบนอกเสื้อเขาครับเพื่อที่ว่าเวลาใส่ไปแข่งครับจะได้เป็นเหมือนกับว่าเนี่ยจระเข้มาลงสนามแล้วนะฮะนั่นคือที่มานะครับที่เป็นการปรากฏตัวครั้งแรกครับของสัญลักษณ์จระเข้ครับซึ่งจระเข้ตัวนี้ก็คือฉายาของคุณเลเน่ LACOSTE ที่ใส่ลงสนามเทนนิสทุกครั้งนั่นเองจนกระทั่งในปี 1933 ครับเลเน่ LACOSTE ตัดสินใจว่าจะทำธุรกิจครับและธุรกิจที่เขาอยากจะทำเนี่ยก็คือธุรกิจเสื้อผ้าแฟชั่นฮะโดยเขาเองนะครับไม่จำเป็นต้องสร้างแบรนด์ใดๆแล้วเพราะตอนนี้คนทั่วโลกครับรู้จักเจ้าจระเข้สีเขียวที่อยู่บนอกเสื้อของเขาเนี่ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เลยเป็นที่มาครับที่เขาเริ่มที่จะหาผู้ผลิตนะฮะหาคนที่เชี่ยวชาญในวงการแฟชั่นครับมาเป็น partner เป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจกับเขาตรงนั้นเป็นที่มาครับที่เขาไปติดต่อกับบุคคลบุคคลหนึ่งครับซึ่งเป็นเจ้าของโรงงานนะฮะผลิตเสื้อผ้ารายใหญ่ของฝรั่งเศสอยู่แล้วนะครับบุคคลคนนี้คือคนรู้จักของเขาครับที่มีชื่อว่าอังเดรกิลเลอร์หลังจากคุยเจรจาธุรกิจไปสักพักหนึ่งนะครับสองคนนี้แทนที่จะเป็นการว่าจ้างให้ผลิตนะครับสองคนนี้ตัดสินใจร่วมทุนครับร่วมธุรกิจกันเพื่อที่จะสร้างแบรนด์ LACOSTE ขึ้นมาอังเดรกิลเลอร์ครับรับหน้าที่ในการผลิตนะครับเสื้อผ้าต่างๆเพราะเขาเป็นคนที่มีประสบการณ์ในการผลิตเสื้อผ้าแฟชั่นอยู่แล้วโดยผลิตภัณฑ์ตัวแรกที่ออกมาในแบรนด์ LACOSTE นะครับนั่นก็คือเสื้อผ้าที่เป็นเสื้อโปโลครับแล้วก็ติดสัญลักษณ์จระเข้นี้ครับเอามาขายเจาะกลุ่มนักกีฬาเทนนิสโดยเฉพาะคุณเชื่อไหมครับว่าปัจจัยความสำเร็จหนึ่งของ LACOSTE นะครับคือย้อนกลับไปในปี 1933 เนี่ยก็ประมาณ 90 ปีที่แล้วนะครับตอนนั้นเองครับเสื้อผ้าต่างๆครับไม่เคยมีแบรนด์ไหนนะฮะที่เอาโลโก้สัญลักษณ์ของแบรนด์ครับออกมาชูไว้ด้านนอกครับเพราะรู้สึกว่าเสื้อผ้าต่างๆแฟชั่นต่างๆเนี่ยมันก็คือเสื้อผ้าใช่ไหมฮะส่วนแบรนด์เนี่ยโลโก้เนี่ยมันก็จะเป็นของที่อยู่แค่หน้าช็อปเท่านั้นเช่นถ้าคุณไปซื้อของนะครับเสื้อผ้าแฟชั่นเนี่ยคุณก็จะได้เสื้อผ้าที่เป็นดีไซน์ครับเช่นสมมติคุณไปซื้อเสื้อผ้าของแบรนด์กอไก่ฮะมันก็จะเป็นเสื้อผ้ารูปทรงนี้ครับแต่ไม่ได้มีโลโก้สัญลักษณ์เนี่ยแสดงออกมาโดดเด่นหราอยู่ข้างนอกแบบนี้ฮะซึ่ง LACOSTE เองครับแทบจะเป็นแบรนด์แรกๆนะครับที่เอาโลโก้ครับเอาสัญลักษณ์ของตัวเองเนี่ยเป็นตัวชูอยู่ข้างนอกครับเพราะย้อนกลับไปประมาณเวลานั้นนะฮะการที่เอาโลโก้ของแบรนด์เนี่ยออกมาอยู่ข้างนอกออกมาชูโดดเด่นด้านหน้าเนี่ย มันเป็นเหมือนกับการทำการตลาดที่ไม่ค่อยจะสมประกอบเท่าไหร่ครับเพราะความเชื่อของคนสมัยนั้นนะครับเชื่อว่าไม่มีผู้บริโภคคนไหนหรอกอยากจ่ายเงินแพงๆแล้วโฆษณาให้กับแบรนด์แต่คุณเลเน่ลาคอสไม่คิดอย่างนั้นครับคุณเลเน่ลาคอสนะครับเขาคิดว่าการที่คนเนี่ยได้ใส่เสื้อผ้านะครับแล้วก็มีสัญลักษณ์โลโก้รูปจระเข้ที่หมายถึง LACOSTE เนี่ยมันเป็นการอัปเกรดนะฮะภาพลักษณ์ให้กับตัวเขาเองครับเพราะว่าตอนนี้เขาต้องการที่จะใส่เสื้อตัวนี้ครับพร้อมกับโลโก้ตัวนี้เพื่อแสดงให้เห็นว่าเขาเนี่ยคือคนที่ซื้อของของแบรนด์นี้นะซื้อของแพงนะแล้วก็เป็นคนที่เป็นกลุ่มคนที่มีคลาสนะมีรสนิยมนะดังนั้นคุณเลเน่ลาคอสครับก็เลยตัดสินใจว่าการที่เอาโลโก้สัญลักษณ์มาไว้ข้างนอกเนี่ยจะเป็น1ครับทำให้ผู้บริโภคเนี่ยได้มีจุดต่างนะครับจากการซื้อเสื้อผ้าแบรนด์อื่น2ครับเป็นการโปรโมทแบรนด์ไปในตัวซึ่งก็อย่างที่เราเห็นกันนะครับว่ากลยุทธ์นั้นครับกลายเป็นกลยุทธ์ที่ทำให้ LACOSTE ประสบความสำเร็จมาจนทุกวันนี้และนี่ก็คือเรื่องราวของแบรนด์ที่มีชื่อว่า LACOSTE นะครับโลโก้จระเข้เขียวๆที่เราเห็นกันจนคุ้นตาครับมาถึงตรงนี้คุณได้เรียนรู้อะไรบ้างครับสำหรับผมเองนะฮะมีอยู่3อย่างด้วยกันครับที่ได้เรียนรู้จากคุณเลเน่ลาคอสอย่างแรกนะครับนั่นก็คือดูว่ากระแสลมกำลังพัดพาไปทางไหนครับนั่นก็คือจินตนาการดูนะครับสมมติว่าตอนนี้เราอยู่ในทะเลครับแล้วมีกระแสลมแรงครับเรามี2อย่างด้วยกันครับ1ก็คือนั่งดูอยู่เฉยๆครับเหมือนที่เราทำอยู่ทุกๆวันกับอีกอย่างนึงครับดูว่าลมมันกำลังพัดพาอะไรไปพัดพาจากที่ไหนไปที่ไหนครับและถ้าเราสามารถเกาะแรงตรงนั้นได้ครับเราสามารถใช้ลมตรงนี้ครับลมแรงๆเนี่ยเป็นเครื่องทุ่นแรงได้เราก็จะออกแรงน้อยลงแต่ว่าว่ายน้ำไปได้ไกลขึ้นล่องเรือไปได้ไกลมากขึ้นเหมือนอย่างที่คุณเลเน่ลาคอสครับรู้ตัวว่าเขากำลังโด่งดังขึ้นมาฮะจากการเป็นแชมป์แกรนด์สแลมถึง10รายการนะครับซึ่งนักเทนนิสหลายคนเนี่ยทำไม่ได้เขากำลังเป็นคนที่มีชื่อเสียงครับและเขาเลือกที่จะใช้ความดังตรงนี้ครับใช้กระแสตรงนี้ในการที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งขึ้นมาให้ประสบความสำเร็จนั่นก็คือเขาเลือกที่จะใช้สิ่งที่เป็นสัญลักษณ์ของเขาครับคือจระเข้ฮะขึ้นมาทำเป็นธุรกิจจนประสบความสำเร็จได้อย่างทุกวันนี้เพราะคุณอย่าลืมนะครับว่าไม่ใช่ทุกคนที่ดังนะฮะจะทำธุรกิจแล้วประสบความสำเร็จเหมือนอย่างที่เราเห็นครับดาราทั่วไปฮะดาราไทยดาราต่างประเทศตอนที่ดังๆครับมีเงินเข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับแต่ว่าหลังจากที่กระแสมันหายไปครับดาราบางคนถึงกับไม่มีเงินจะกินดังนั้นสิ่งที่คุณเลเน่ลาคอสเห็นครับนั่นก็คือตอนนี้กระแสลมกำลังพัดพาไปทางนู้นฉะนั้นเขาเองก็อยากจะเกาะกระแสลมนี้ไปให้ได้ไกลเหมือนกันซึ่งเป็นที่มาของบทเรียนข้อที่2นะครับนั่นก็คือถ้าคุณกำลังเห็นแล้วว่ากระแสมันกำลังพัดพาไปคุณจะเสียเวลาอีกนานไหมกว่าจะได้ออกเรือครับถ้าคุณเลเน่ลาคอสเห็นว่าเขากำลังมีชื่อเสียงครับกำลังโด่งดังแล้วเขาก็มัวแต่ไปนั่งคิดว่าจะทำอะไรมาขายดีจะผลิตเสื้อผ้าจะผลิตแฟชั่นหรือว่ารองเท้าอะไรยังไงดีกว่าเขาจะพร้อมผลิตป่านนั้นครับชื่อเสียงเขาก็อาจจะหมดไปแล้วก็ได้ไม่มีกระแสลมพัดพาไปอีกต่อไปดังนั้นสิ่งที่เขาทำครับคือการติดต่อไปที่คุณอังเดรกิลเลอร์คนรู้จักของเขาครับยอมเสียส่วนแบ่งสัดส่วนในบริษัทครับเพื่อให้คนที่มีความเชี่ยวชาญอยู่แล้วพร้อมที่จะทำให้คุณเริ่มธุรกิจได้ทันทีเนี่ยพาธุรกิจนี้ไปได้ไกลพร้อมกับกระแสลมครับและอย่างที่3นะครับนั่นก็คือไม่ว่าทฤษฎีการตลาดทฤษฎีอะไรที่คุณเรียนมาไม่ว่าจะเยอะแยะมากมายแค่ไหนก็ตามครับทั้งหมดนั้นเป็นแค่ข้อมูลในอดีตครับมันไม่สามารถการันตีความสำเร็จได้ในอนาคตเหมือนอย่างเช่นประมาณ90หรือว่า100ปีก่อนที่ทุกคนบอกว่าถ้าจะทำแบรนด์ทำโลโก้แบรนด์ห้ามเอาโลโก้แบรนด์ออกมาข้างนอกเพราะผู้บริโภคไม่มีใครที่อยากจะซื้อเสื้อผ้าไป แล้วก็ไปโฆษณาให้แบรนด์คุณหรอก นี่ไม่ใช่สิ่งที่ LACOSTE คิดครับ แต่สิ่งที่เขาคิดก็คือผู้บริโภคเนี่ยเห็นว่ามีโลโก้แบรนด์นี้จะทำให้ฉันเนี่ยอัปเกรดขึ้นมาเหมือนกับว่าฉันเป็นคนมีสไตล์ ฉันเป็นคนที่มีฐานะ และที่สำคัญมันก็ช่วยให้คุณ PR แบรนด์ไปได้ในตัวด้วย ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากคุณเลเน่ลาคอสนะครับ ถ้าฟังมาถึงตรงนี้นะครับคุณอาจจะสนใจอีกเรื่องนึงครับที่สนุกไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือเรื่องของรีวายครับ คุณเชื่อไหมครับว่ารีวายเนี่ยคือแบรนด์แรกของโลกนะครับที่คิดค้นกางเกงยีนขึ้นมา และทำไมเขาถึงสามารถยืนระยะได้มาเป็นร้อยปีขนาดนี้ เพราะหลายๆ ครั้งครับบริษัทเนี่ยก่อตั้งขึ้นมาครับไม่กี่ปีก็ล้มหายตายจากไป เป็นกระแสเป็นเทรนด์ขึ้นมาครับโด่งดังขึ้นมาแต่ไม่กี่ปีก็ล้มหายตายจากไปทำไมรีวายถึงสามารถประสบความสำเร็จมาได้จนทุกวันนี้ เขาคิดยังไงเขาทำยังไงให้แบรนด์เขาเป็นแบรนด์ที่ประสบความสำเร็จและอยู่ยงคงกระพันมาได้ถึงขนาดนี้ ถ้าใครสนใจและยังไม่ได้ฟังนะครับจบคลิปนี้อย่าลืมไปฟังกันได้ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใน top comment นะครับและสำหรับตอนนี้ครับอย่าลืมฝากกดไลค์คลิปวิดีโอนี้และ Subscribe ติดตามกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับคุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนแบบนี้ทุกวันครับอย่าลืมนะครับฝากกดแชร์คลิปวิดีโอนี้ให้เพื่อนๆคุณด้วยครับเพื่อนๆคุณที่อาจจะกำลังอยากสร้างธุรกิจเป็นของตัวเองอยากทำแบรนด์เป็นของตัวเองเขาจะได้มีไอเดียแล้วก็แรงบันดาลใจอย่างคุณเลเน่ลาคอสไปดูเป็นแรงบันดาลใจกันครับและเหมือนเดิมครับใครอยากให้ผมเล่าเรื่องไหนให้ฟังอยากให้แชร์เรื่องอะไรอย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังและสำหรับวันนี้ผมไปแล้วสวัสดีครับ ถ้าหากว่าคุณชอบฝาก Subscribe ติดตามกันด้วยนะครับตอนใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกันแล้วก็ฝากกดไลค์และอย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะครับวันนี้ผมไปแล้วอย่าลืมเข้ามาเก็บอาหารสมองกันทุกสัปดาห์กับผม NopPongsatorn สวัสดีครับ